มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกันย์ ไพ่ใบแรกที่จับได้ พญานาค ใบ ที่สอง พระวิษณุ ใบ ที่สาม ช้างเอราวัณ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะ วันนี้นะครับใน EP นี้มีไพ่พระวิษณุเกิดขึ้นกับชาวราศีกันอีกครั้งแล้วนะครับ แต่เราเนี่ยเมื่อเมษาที่ผ่านมาเราไม่เจอไพ่พระวิษณุครับแล้วทีนี้เหลืออีก6เดือนหลังเนี่ย พระวิษณุก็ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีกันอีกแต่ไม่เป็นไรครับเรามาดูไพ่ใบแรกก่อนดีกว่าไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมครับคือพญานาคความหมายของพญานาคคือเจ้าแห่งทรัพย์นะครับครั้งนี้ครับชาวราศีกันเข้าวัดบ่อยๆสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับไปหยอดสตังค์นะครับที่วัดนะครับทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิในพระอุโบสถสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับบางทีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันก็จะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของชาวราศีกันเลยเพราะไพ่ทุกใบครั้งนี้นะครับไพ่ทุกใบครั้งนี้ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันผมเชื่อเหลือเกินเลยครับคุณผู้ชมครับว่า ปรากฏการณ์นะครับหรือการเริ่มต้นใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนะครับที่เราผ่านอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นพระราหูนะครับที่สถิตอยู่ในเรือนของชาวราศีกันครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีหลังแล้วไพ่ใบที่สองคือองค์พระวิษณุ คุณผู้ชมครับใครยังไม่ได้ไปตัดพระราหูครั้งนี้คุณผู้ชมไป กราบสักการะบูชาองค์พระวิษณุที่เสาชิงช้าด่วนๆเลยนะครับเพราะนี่คือครึ่งปีหลังแล้วอย่าให้เวลามันผ่านไปฉะนั้นความเชื่อนะครับและความศรัทธานะครับก็สามารถเป็นน้ำเลี้ยงชโลมหัวใจให้แก่คุณผู้ชมได้บางทีนะครับชาวราศีกันมันขมขื่นมานานเหลือเกินนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมครับชีวิตมันยังไม่ได้ดีขึ้นยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยแต่บางคนดูไพ่รัตนะตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาชีวิตของชาวราศีกันหลายท่านดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วครั้งนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะเชิญชวนครับชาวราศีกันสักการะบูชาองค์พระวิษณุใครจะเริ่มต้นกิจการใหม่ใครจะทำอะไรใหม่ๆครั้งนี้สำคัญจริงๆไปขอพรพระวิษณุครับใครยังไม่ตัดราหูขออำนาจบารมีองค์พระวิษณุให้ท่านตัดพระราหูให้กับชาวราศีกันครับคุณผู้ชมและตรงนี้ครับตรงนี้ถือว่าเป็นมูลเหตุสำคัญของชาวราศีกันเลย บางคนเริ่มต้นธุรกิจ บางคนหน้าที่การงานยังไม่ก้าวหน้า ทำงานเอกชนนะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับข้าราชการนะครับในหน่วยงานต่างๆ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆเรียนเชิญเลยไปสักการะบูชาพระวิษณุนะครับที่เสาชิงช้านะครับแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าสู่เส้นขนานของดวงดาวถึงแม้บางทีอาจจะมีดาวต่างๆที่ทำให้ชาวราศีกันหวั่นไหวได้การสักการะบูชาพระวิษณุครั้งนี้จะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยหายใจได้โล่งขึ้นบางคนขมขื่นชีวิตขมขื่นคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะถึงแม้มันจะขมนะครับแต่มันก็เป็นความขมที่กลมกล่อมเหมือนเรากินซอยจุเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเราจะบอกพ่อค้าแม่ค้าเลยเอาขอขมขมหน่อยขอขมขมขมมากขมน้อยขมกลางนะครับช่วงนี้คุณผู้ชมชาวอีสานหลายท่านนะฮะมาดูดวงกับผมเยอะมากเลยนะฮะมากันหมดเลยนะฮะขอนแก่นโอ้โหจังหวัดเลยนะครับมุกดาหารนะครับสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์นะครับยโสธร ทุกวันเลยครับและพี่น้องชาวอีสานน่ารักบางคนมีโชคมีลาภนะครับก็ส่งปลาลงปลาล้าอะไรมาให้ผมเนี่ยฮะปลาแห้งอะไรต่างๆนะครับหลายๆอย่างเอามาให้ผมรับประทานเยอะแยะเลยครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับฟังให้ดีฮะคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดไม่สามารถนะฮะที่จะเดินทางได้ง่ายๆเลยชาวราศีกันสวดมนต์ตามกำลังวันสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับชาวราศีกันผมจะบอกให้นะชาวราศีกันครับยิ่งสวดยิ่งรวยนะครับ นึกออกไหมฮะยิ่งสวดยิ่งรวยยิ่งมีสตังค์ทำอะไรมีอุปสรรคมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วครั้งนี้ครับชาวราศีกันเกิดวันอาทิตย์สวดมนต์นะครับสัก6จบวันจันทร์15จบ16จบหรือ18จบนะครับวันอาทิตย์นะครับ8จบนะครับวันพุธกลางวัน17พุธกลางคืน12วันพฤหัสบดี19วันศุกร์21และวันเสาร์10จบทำง่ายๆคุณผู้ชมไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมแล้วว่าไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร นึกออกไหมฮะไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครให้มันเป็นความทุกข์ของเราอีก ทำบุญ5บาท10บาทเหมือนที่ผมพูดเกือบทุกคลิปเลยว่าองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมีผู้หญิงท่านหนึ่งท่านตัดถามกับสมเด็จพุทธจันโตว่าสมเด็จเจ้าคะอีฉันสร้างวัดอยู่คนเดียวเลยอีฉันจะได้บุญมากไหมองค์สมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีท่านบอกว่าคุณโยมทำบุญแค่1เฟื้อ1สตางค์แดงเดียวอานิสงส์ตรงนี้ก็ได้เท่ากันนี่แหละครับชาวราศีกันแล้ว6เดือนหลังจากนี้หลังจากที่มันอึมครึมมาตลอดนะครับ เส้นของชีวิตของชาวราศีกันย์กำลังจะมุ่งหน้าเหมือนดุจดั่งคันศรที่เรายิงธนูออกไปเป้ามันอยู่ข้างหน้าความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าอย่าพึ่งท้อแท้นะครับพิจารณาดูให้ดีสักนิดหนึ่งว่ากิจการใดที่เราทำเนี่ยเรารัดกุมหรือเปล่าเรารอบคอบไหมบางครั้งคนราศีกันนะฮะ ตรงเนี้ยจะไม่ค่อย วิเคราะห์หรือพิจารณาในการทำอะไรจะทำด้วยความที่แบบใจร้อนนึกออกไหมฮะอย่างบางทีเนี่ยชาวราศีกันจะมีเงินเยอะ นึกออกไหมฮะชาวราศีกันเนี่ยเงินเนี่ยค่อนข้างเข้ามาหาชาวราศีกันเยอะแล้วเวลาลงทุนทำอะไรจะใจใหญ่ นึกออกไหมฮะลงหมดเลย นะครับซื้อนู่นใหม่ซื้อนี่ใหม่ทำนู่นใหม่ทำนี่ใหม่คือเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ นึกออกไหมฮะแต่ทีนี้ผมอยากให้ชาวราศีกันเริ่มต้นสมมุติคุณผู้ชมจะทำร้านให้เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนเราบริหารเราเมนเนจนะฮะในกิจการของเราเริ่มจากเล็กๆก่อนลองดูซิจากปกติเราจะลงทุน 10,000 บาท 100,000 บาทลดลงมาเหลือ 5,000 นะครับใครจะลงทุน 100,000 ก็ลดลงมาเหลือสัก 50,000 เริ่มจากเล็กๆก่อนอย่าพึ่งเอาเงินไปลงใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีกันฟังให้ดีอย่าพึ่งเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับให้มันแบบโอ้โหมีความรู้สึกว่าบางทีถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาชาวราศีกันตรงนี้มันจะสะดุดกับชีวิตของคุณผู้ชมเลยนะครับและครั้งนี้ไพ่พระวิษณุหมายถึงการเริ่มต้นใหม่เริ่มกิจการใหม่ ผมเตือนชาวราศีกันเลยว่าอย่าพึ่งลงทุนมาก ให้ใช้ความคิดให้เยอะนิดหนึ่งนะครับให้ใช้ความไต่ตองเนี่ยในธุรกิจที่เราทำสักนิดหนึ่งนะครับปรึกษาเยอะๆอย่าดูแต่ข้อดีอย่างเดียวดูข้อเสียบ้างไม่เช่นนั้นการลงทุนของคุณผู้ชมมันจะสูญเปล่าแล้วครั้งนี้เมื่อไปหาองค์พระวิษณุเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกันผมเน้นเลยเกี่ยวกับโลกออนไลน์ นึกออกไหมฮะบางทีเราไม่เคยทำออนไลน์เลยครั้งนี้ชาวราศีกันลองขยับ โฆษณาสินค้าหรือ product ของท่านในโลกออนไลน์สักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะทำให้คนเห็นเรามากขึ้นสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นที่จดจำมากขึ้น ไพ่ใบที่3ครับช้างเอราวัณ คุณผู้ชมนึกภาพวัดเทวราชกุญชรออกไหมฮะแล้วหลายราศีเหลือเกินวัดเทวราชกุญชรหรือช้างหรือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่วัดเทวราชกุญชรเกิดขึ้นหลายราศีมากนะครับแล้วครั้งนี้ถ้ามีโอกาสครับชาวราศีกันเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เราไปเจอกันแล้วก็อย่าลืมทักทายนะครับบางคนเคยมาตรวจดวงชะตาที่บ้านของผมนะฮะถ้าเจอกันก็ทักทายกันนะครับผมก็กะว่าจะไปวัดเทวราชกุญชรไปไหว้พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเช่นเดียวกันเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดินตามผมมานะครับ วัดเทวราชกุญชรบางท่านไม่รู้จัก นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมตั้งเป้าเลยฮะว่า ตรงนี้แหละหอสมุดแห่งชาตินึกภาพหอสมุดแห่งชาติออกใช่ไหมครับวัดเทวราชกุญชรจะอยู่ข้างหลังคุณผู้ชมเดินตามมาเดินตามผมมาไปสักการะบูชานะครับพระประธาน ในวัดเทวราชกุญชร ข้างหลังจะมีรูปคุณยายท่านหนึ่งนั่งอยู่เป็นรูปปั้นนะครับคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญผมให้กิมมิคสำคัญสำหรับคุณผู้ชมเลยไปหยอดสตังค์สัก5 บาท 10 บาททำนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นพยานอันตรายใดๆนะครับสิ่งอัปมงคลทั้งหลายหรือสิ่งไม่ดีทั้งหลายการร่วมบุญนะครับกับวัดเทวราชกุญชรครั้งนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้แก่ชาวราศีกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจครับแล้วเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมฟังผมต่อไปอีกสักนิดหนึ่งเดินออกมาครับคุณผู้ชมครับด้านนี้นะฮะด้านขวาถ้าออกมาจากพระอุโบสถคุณผู้ชมจะเห็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณตรงนี้แหละที่ชาวราศีกันต้องเข้าไปขอพร บางท่านบอกว่าไปไหว้ที่นู่นไปไหว้ที่นี่ไปก็ยังไม่สำเร็จหรือยังไม่เข้าเป้าตามที่เราตั้งใจไว้ไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกันแล้วว่าครั้งนี้ชาวราศีกันมีโอกาสเดินทางสักการะบูชาวัดเทวราชกุญชรสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วนี่คือดวงของครึ่งปีหลังแล้วอะไรที่มันไม่ดีนะครับหรืออะไรที่เริ่มต้นที่จะดีขึ้นงานใหญ่โชคก้อนใหญ่ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมไปไหว้ที่นี่บางท่านผมมาดูดวงกับผมใจผมเนี่ยเขาถามว่าอาจารย์อยากขายที่ได้จังเลยผมก็อยากจะอวยพรให้เปิดไพ่เกี่ยวกับการขายที่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการขายที่ เป็นไพ่พระแม่ธรณีและเผอิญนะครับเปิดได้วัดเทวราชกุญชรในเดือนนี้นะครับเพิ่งก่อนที่ผมจะลงเสียงไม่กี่วันเนี่ยเขาอยากจะขายที่ประมาณเนี้ยฮะที่ที่อยู่ตรงเนี้ยประมาณโอ้โหหลายล้านเหมือนกันฮะเป็น10 ล้านเหมือนกัน ขายมาปักป้ายขายมาประมาณรู้สึกว่าประมาณ 4-5 ปีแล้วปักจนป้ายมันหล่นไปแล้วมาปรึกษาผมว่าอาจารย์จะทำยังไงดีอยากขายที่ได้จะทำยังไง เขาจับไพ่ได้ผมเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นวัดเทวราชกุญชรเขาไปขอพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับคุณผู้ชม โอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่าไม่เกิน15วันหรือ21วันเนี่ยเขาขายที่ผืนนั้นได้ กลับมาหาผมอีกวันรุ่งขึ้นไม่ได้นัดกันคนก็เต็มบ้านผมเลยเข้ามาดูดวงนึกออกไหมฮะ เขาก็มาหาเอาของขวัญมาให้เอาขนมปังขนมเค้กมาให้โอ้โหผมก็ดีใจด้วยนะครับแล้วครั้งนี้ถ้าใครอยากได้เงินก้อนใหญ่อยากขายที่ขายทางไปบอกพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ นะครับแล้วคุณผู้ชมจะประสบความสำเร็จลองทำดูนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจและทำทานบ้างเพื่อละจากความตนีตรงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกันประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับเห็นไหมล่ะว่าไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำแบบง่ายๆและจงทำด้วยหัวใจจงทำด้วยความเต็มใจและทำด้วยปิติที่เปี่ยมล้นอันเต็มเปี่ยม แห่งบุญบารมีของชาวราศีกันเพียงแค่นี้เราก็จะก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างแน่นอนครับ บางท่านถามผมว่าอาจารย์หนูอยู่ต่างจังหวัดหนูจะทำยังไงคุณผู้ชมฟังผมคุณผู้ชมทำบุญเลยที่วัดใกล้บ้านคุณผู้ชมเพราะว่าองค์ไพ่พญานาคมาแล้วนะครับแล้วครั้งนี้นะครับทำที่วัดใกล้บ้านบางคนไม่สะดวกเดินทางบางคนไม่มีสตังค์ทำยังไงคุณผู้ชมสวดมนต์ตามกำลังวันเลยคุณผู้ชมเชื่อผม สวดมนต์ตามกำลังวันใครเกิดวันนี้สวดกี่จบใครเกิดวันนี้สวดกี่จบเลือกพระคาถาที่คุณผู้ชมที่ชาวราศีกันถนัดสวดแล้วตั้งใจสวดสิ่งต่างๆนะครับอะไรที่มันเป็นเพศภัยอะไรที่มันทำให้เราทุกข์ร้อนหัวใจมันจะได้เบาบางลงบางทีอาจารย์อดคิดไม่ได้เลยเรื่องเงินเรื่องทองมันเครียดเหลือเกินคุณผู้ชมลองสวดมนต์ดูนะครับแล้วบางท่านประสบความสำเร็จจากการสวดมนต์บางคนปลดหนี้ปลดสินได้จากการสวดมนต์เนี่ยแหละครับฉะนั้นเมื่อเราบอกของดีให้กับคุณผู้ชมทำแล้วเห็นไหมว่าง่ายง่ายง่ายๆแต่ขอให้ตั้งใจทำชาวราศีกันครับอย่าลืมนะครับว่าเรือธงสำคัญที่สุดของชาวราศีกันราศีกันเป็นเพียงราศีไม่กี่ราศีนะครับที่สัญลักษณ์ของราศีเป็นมนุษย์ปกติจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆแต่ชาวราศีกันนะครับเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิงงามโดยตรงเลยแล้วครั้งนี้ครับสร้างคุณงามความดีให้เกื้อหนุนนะครับกับตัวกับดวงชะตาของชาวราศีกันอุปสรรคและเพศภัยผมบอกเลยมันผ่านได้แน่นอนอย่าท้อแท้นะครับอย่าท้อแท้ในโชคชะตา อย่าท้อแท้ในโชคชะตาที่ผมบอกแล้วว่าอาจารย์ตังไม่มีเลยหนูเครียดเหลือเกินมันเป็นทุกข์เหลือเกินนึกออกไหมฮะพอเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเอาเงินไปแล้วก็ไม่ยอมนำกลับมาคืนเราส่วนมากชาวราศีกันจะเป็นเจ้าหนี้ชาวราศีกันจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้จะประมาณ 30% นะครับและตามดวงชะตาเนี่ย 70% ชาวราศีกันจะเป็นเจ้าหนี้เกือบทั้งหมดฉะนั้นชาวราศีกันฟังให้ดีนะครับมีโอกาสครั้งนี้นะครับถ้าท่านมีอุปสรรคไปให้พระวิษณุตัดอุปสรรคและตัดพระราหูให้นะครับแล้วสิ่งต่างๆที่ชาวราศีกันปรารถนาก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดี เอาแค่นี้พอคุณผู้ชมครับนี่จะเข้าสู่6เดือนหลังแล้วนะครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันไพ่ใบแรกครับน้ำมนต์ ใบที่2ขอขมากรรม ใบ ที่3ตีระฆังโอ้โหคุณผู้ชม เห็นไหมล่ะฮะว่าไพ่ทั้ง3ใบนี้ชาวราศีกันครับถ้าท่านมีเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะวัดใกล้บ้านของท่านมีน้ำมนต์ฟังทางนี้ถ้าท่านไปวัดใกล้บ้านหรือท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะเดินทางได้ท่านไปเอาน้ำมนต์มาแล้วเอาน้ำมนต์ครั้งนี้ในครึ่งปีหลังของชาวราศีกันเอามาอาบมาดื่มมากินนะครับคุณผู้ชมครับแล้วถ้าเหลือนิดหน่อยให้ปะพรมบ้านเรือนของชาวราศีกันแล้วอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำต้องธรณีสารและเสนียดจันไหลทั้งหลายขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปทำแบบนี้ชาวราศีกันทำแบบนี้ไพ่ใบที่2ครับคุณผู้ชมขอขมากรรม ครึ่งปีหลังแล้วใครยังไม่ได้ขอขมากรรมบางทีเรามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและญาติมิตรต่างๆเพื่อนร่วมงานต่างๆทำอะไรก็มีอุปสรรคจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วครั้งนี้ครับชาวราศีกันขอขมากรรมสักครั้งหนึ่ง หลายท่านถามผมว่าอาจารย์ขอขมากรรมเราจะทำยังไงคุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับพิมพ์ Search Engine เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าวิธีขอขมากรรม เอาเพียงเท่านี้แล้วคุณผู้ชมเลือกอันไหนก็ได้ทำตามที่เขาบอกแต่ขออย่างเดียวนะครับชาวราศีกันฟังให้ดีไม่ต้องรีบทำช้าๆแล้วตั้งใจ ทุกอักขระทุกบทสวดมนต์นะครับทุกตัวอักษรเวลาอ่านอย่าให้ตกหล่นตรงนี้แหละจะเกื้อหนุนชาวราศีกันย์และการขอขมากรรมครั้งนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีกรรมอะไรมันจะได้เบาบางลงทำธุรกิจมันจะได้ราบรื่นบางคนเงินทองมีเข้ามาแล้วไม่มีเก็บเลยลองขอขมากรรมสักครั้ง ไพ่ใบที่3ตีละครั้งครั้งนี้พอคุณผู้ชมไปที่วัดเรียบร้อยแล้วหาค้องหากองหาระฆัง ตีสัก9ครั้งประกาศให้รู้ว่า วันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้แล้วขอแบ่งบุญนี้ให้แก่เทวดาทั่วสากลโลกและเหล่าภพภูมิทั้งหลายในดินแดนสามโลกธาตุให้บุญเข้าไปทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยชาวราศีกันย์ขอกลับเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆขอเพียงแค่นี้พอชาวราศีกันย์ขอแค่นี้พอไม่ต้องเว่นเวอไม่ต้องพูดยาวเลยขอพบเจอแต่สิ่งดีๆเอาแหละทีนี้ผมถามคุณผู้ชมบ้างมีเงินดีไหมครับคุณผู้ชมดีใช่ไหมครับมีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีดีไหมครับดีใช่ไหมครับมีสามีดีมีภรรยาดีมีลูกดีอันนี้ดีไหมครับดีใช่ไหมครับงั้นชาวราศีกันย์ขอเพียงแค่นี้พอขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆ108ประการก็จะพุ่งตรงมาหาชาวราศีกันย์ครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในครึ่งปีหลังนี้แล้วผมขอให้ชาวราศีกันย์ พิมพ์คำว่าราศีกันย์ให้ผมสักนิดหนึ่งในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่ชาวราศีกันย์ทุกท่านครับ